ออกกำลังกายคุมอาหารเท่าไหร่ก็ยังมีพุง
อ้วนลงพุงหรือว่ามีก้อนในท้องมาฟังคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงน้ำทิพย์จาก ADDLIFE Clinic ค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงพนิดาจาก แอดไลฟ์ คลินิกค่ะ ช่วงนี้รู้สึกว่าพุงป่องๆ ท้องโตๆ ออกกำลังกายก็แล้วนะคะ คุมอาหารก็แล้ว ไม่รู้จะทำยังไงดี หมอน้ำทิพย์มีคำแนะนำไหมคะ
หมอดาได้ลองตรวจดูบ้างยังคะ
ต้องตรวจอะไรบ้างอะคะ
ค่ะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ลองนอนราบดูค่ะ แล้วดูว่าพุงของเราเนี่ยป่องขึ้นมาหรือเปล่านะคะ แล้วก็ลองเอามือคลำหน้าท้องค่ะ ว่ามีก้อนในท้องหรือเปล่านะคะ บางคนนะคะก็อาจจะมีอาการอย่างอื่นผิดปกติร่วมด้วยนะคะ ต้องลองสังเกตตัวเอง อย่างเช่น มีอาการอืดแน่นท้องนะคะ ปวดท้องประจำเดือนมากขึ้นนะคะ หรือว่าประจำเดือนมาผิดปกติ ถ้ามีอาการเหล่านี้ร่วมด้วยนะคะ อาจจะไม่ใช่อ้วนลงพุงปกติแล้วค่ะ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เองนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าหากว่าพุงที่มีเนี่ยไม่ใช่เป็นจากอ้วนลงพุง เราจะคิดถึงอะไรได้บ้างอะคะ
ในวัยเจริญพันธุ์นะคะ เราจะนึกถึงการตั้งครรภ์เป็นอันดับแรกเลยค่ะ
เอาแล้วถ้าไม่มีความเสี่ยงจะตั้งครรภ์ล่ะคะ
นอกจากนี้นะคะ ก็อาจจะมีก้อนในบริเวณช่องท้องนะคะ ที่พบบ่อยก็จะเป็นพวกเนื้องอกมดลูกนะคะ หรือว่าซีสต์ที่รังไข่ก็เจอบ่อยค่ะ
ฟังจากที่หมอน้ำทิพย์กล่าวมาแล้ว พุงป่องเนี่ยมีได้หลายสาเหตุมากเลยนะคะ แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าเป็นจากสาเหตุอะไร
ค่ะ ก็แนะนำให้มาพบแพทย์ตรวจเลยนะคะ หมอก็จะทำการซักประวัตินะคะ คลำหน้าท้องนะคะ แล้วก็ถ้าในผู้หญิงก็ต้องมีการตรวจภายในนะคะ ถ้าสงสัยว่ามีก้อนอะไรก็จะส่งทำอัลตราซาวด์ต่อเพื่อดูว่าก้อนนั้นเป็นจากอวัยวะไหนนะคะ
แล้วถ้าเราสงสัยเนื้องอกในมดลูก เราจะสังเกตอาการได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ถ้าเป็นก้อนเล็กๆนะคะ บางคนไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ แต่ถ้าบางคนก็อาจจะมีอาการเรื่องแบบปวดประจำเดือนมากขึ้นนะคะ ประจำเดือนมามากผิดปกตินะคะ แล้วถ้าก้อนใหญ่ๆก็บางคนก็อาจจะคลำตรงหน้าท้องได้นะคะ แล้วถ้าก้อนเนี่ยมันไปเบียดกระเพาะปัสสาวะนะคะ อาจจะมีอาการปัสสาวะบ่อย ถ้าไปเบียดทางด้านลำไส้ทางทวารหนักก็อาจจะท้องผูกนะคะ ถ่ายลำบากได้ค่ะ
แล้วสำหรับเนื้องอกที่บริเวณรังไข่ เราจะสังเกตอาการได้อย่างไรคะหมอน้ำทิพย์
ค่ะ เนื้องอกที่รังไข่นะคะ เป็นคำพูดที่กว้างๆนะคะ เราจะแบ่งเป็น2อย่างก็คือถ้าเป็นก้อนเนื้อตันเนี่ยก็จะเรียกว่าเนื้องอกค่ะ แต่ถ้าเป็นถุงน้ำที่รังไข่นะคะ เราจะได้ยินบ่อยๆว่าที่เรียกว่าซีสต์ที่รังไข่ค่ะ โดยถ้าเป็นก้อนหรือว่าซีสต์เล็กๆเนี่ยบางคนก็ไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ จะมีอาการอีกทีนึงก็ต่อเมื่อแบบก้อนนั้นหรือซีสต์นั้นมันแตกนะคะ หรือว่ามันบิด คนไข้ก็จะมีอาการปวดท้องเฉียบพลันนะคะ ถ้าเป็นกรณีนี้ก็ต้องผ่าตัดฉุกเฉินนะคะ สำหรับก้อนที่สงสัยเรื่องมะเร็งนะคะ จะยากตอนแรกๆเลยค่ะ เพราะว่าบางคนไม่มีอาการอะไรเลยค่ะ มาตรวจอีกทีก็คือมีอาการเยอะแล้วก็คือเป็นระยะท้ายๆนะคะ อาการที่อาจจะเป็นได้เลยก็คือพวกท้องอืดนะคะ เบื่ออาหารน้ำหนักลดค่ะ ถ้าก้อนใหญ่ก็จะคลำได้ก้อนในท้องด้วยค่ะ
ฟังดูน่ากลัวจังเลยนะคะหมอน้ำทิพย์เรื่องก้อนในท้อง ถ้าสาเหตุที่เป็นจากมะเร็ง เราจะมีวิธีป้องกันหรือวิธีการตรวจให้รู้เร็วไหมคะคุณหมอน้ำทิพย์
ค่ะ การป้องกันที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือการตรวจสุขภาพประจำปีค่ะ ในผู้หญิงนะคะ เราก็จะแนะนำให้ตรวจภายในเป็นประจำทุกปีค่ะ คุณหมอเขาก็จะมีการนอกจากตรวจมะเร็งปากมดลูกแล้วก็จะมีการคลำอวัยวะข้างในนะคะ มดลูกรังไข่ ถ้าสงสัยว่ามีก้อนอะไรก็จะทำอัลตราซาวด์ให้ แต่ถ้ายังไม่แน่ใจว่าก้อนนั้นคืออะไร เราก็จะมีการส่งตรวจพิเศษเพิ่มนะคะ อย่างเช่นทำ MRI ในช่องท้องนะคะ หรือว่า CT สแกนได้ค่ะ
ในเรื่องของพุงป่องนะคะ อาจจะไม่ได้มีสาเหตุจากเรื่องของอ้วนอย่างเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายแล้วควบคุมอาหารแล้วก็ยังมีปัญหาอยู่ แนะนำว่าอาจจะต้องมาหาสาเหตุอื่นอย่างที่คุณหมอน้ำทิพย์พูดนะคะ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ ถ้าชอบกดไลค์
ถ้าใช่กดแชร์
ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆจากทาง แอดไลฟ์ กด Subscribe ไว้ได้เลยค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ